ไฟล์นี้ นะครับ จะลองเล่นดูนะ ทุกคนเอาเมาส์ไปคลิก ข้างนอก ที่ไม่อยู่ในเลขหนึ่ง ที่ไม่อยู่ในเลขหนึ่ง นะครับ ทุกคนเห็นปุ่ม Home ไหม H O M E Home แปลว่าบ้านคีย์บอร์ดเราอะ Home คำนี้นะ Home คำนี้ นะครับ ปุ่ม Home หลักของมันนิดนึงนะครับ ถ้าปุ่ม Home นะ ถ้า โน้ตบุ๊กใครคอมพิวเตอร์ใครมันไปรวมอยู่กับปุ่มลูกศร รวมอยู่กับปุ่มอื่นนะครับ เราต้องกดฟังก์ชันหรือ เอฟ เอ็น ก่อน ถึงจะใช้ปุ่มนี้ได้ เพราะนั้นปุ่มฟังก์ชันนะปุ่มนี้นะครับ เอฟ เอ็น นะฟังก์ชันนะมันไม่ใช่คีย์ลัดนะ ไม่ใช่ อะไรใน Excel เลย มันเป็นเรื่องของคีย์บอร์ดเราล้วนๆ เพราะนั้นบางทีเวลาเราซื้อโน้ตบุ๊กอะอย่างผมอะผมชอบ ที่จะซื้อโน้ตบุ๊กที่ปุ่มพวกนี้ มันไม่รวมกับปุ่มอื่นนะครับ เพราะว่าผมผมผมใช้บ่อย ไม่งั้นเราต้องจะเป็นต้องกดเพิ่มขึ้นมานะครับ อ่ะลองดูครับ ลองดูนะ ตอนนี้ทุกคนคลิกอยู่ข้างนอก